สวัสดีครับในวันนี้ผมก็จะพามาอัปเดต patch note แบบเร่งด่วนเลยนะ ที่เพิ่งปรับไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด นี้เลย ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงไหนไปบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือมีผลต่อ meta แน่นอน เพราะว่าแก๊งสามช่าของผมเนี่ยก็คือแม่งโดนแล้วยังไงล่ะ งั้นก็ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลย Ash ก็โดน nerf ไปนะ ถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็น Class Skirmisher Ultimate Skill ระยะทางในการเดินทาง teleport ไกลสุดเนี่ยลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้า เมตร จากเดิม หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Upgrade Skill Level สอง เล็กน้อยนะ ก็คือ Perk Charge Knock เนี่ยถูกเอาออกไปแล้ว แล้วก็ได้ perk ใหม่ก็คือ Marker of Death ทำให้เปิดเผยตำแหน่ง Death Box จุดล่าสุดที่มีคนตาย หรือก็คืออันนี้มันก็จะเป็น passive ของ Ash เมื่อซีซั่นเก่าๆก่อนๆหน้านี้นะ แบบก็โดนไปประมาณนี้นะสำหรับ Ash ผมว่าก็เป็นการปรับสมดุลในตัวของ Ash ไปนะ แค่แบบระยะ ulti ก็แบบจะใกล้ๆหน่อย แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนไปเล่นแบบอัพสอง ulti ได้เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้เราก็เป็น class Skirmisher อะไรมันก็มี Charge Knock มาให้ของเราอยู่แล้วอะแต่ในเรื่องของคลาสเนี่ยก็คืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่าตอนที่เราเป็น Assault เนี่ยก็คือเราแบบจะฟาร์มของม่วงๆได้เยอะหน่อย แล้วก็มีการรีกระสุน auto ด้วย ซึ่งตอนนี้มันก็รีกระสุนไม่ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบติดรีกระสุน auto ก็ประมาณนี้แหละ ผมว่าก็เหมือนเดิมนะสำหรับตัวของ Ash ตัวที่สอง Alter ก็โดน nerf เหมือนกันเลย Ultimate Skill เพิ่มเวลาตอนเพื่อนน็อกและต้องรอการใช้งาน Portal อีกหนึ่งวินาทีถึงจะใช้งานได้ แล้วก็คำเตือนก่อนที่ศัตรูจะออกมาจาก Portal จะเตือนก่อน สองจุดห้า วินาทีจากเดิมที่จะเตือนก่อน สามจุดห้า วินาที แล้วก็สุดท้ายระยะเวลาในการเปิดประตู Portal หลังจากที่ใช้งาน ulti warp ไปแล้วเนี่ย จะเปิดช้าขึ้นเป็น สิบ วินาทีจากเดิม แปด วินาที ในส่วนของ Upgrade Skill ก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน สีฟ้า Level สอง Perk Class Support เนี่ยก็คือถูกเอาออกไปแล้ว แล้วก็จะได้ perk ใหม่มาแทนก็คือ Controller of World ทำให้ได้รับความสามารถทุกอย่างของ Class Controller ก็เท่านี้เลยนะสำหรับตัวของ Alter ผมว่าก็โดนหนักเลยแหละ ก็คือแบบการที่ไม่มี class Support แล้วเนี่ยก็คือแบบแม่งทำให้ผมแบบใจจะขาดได้เลยอะการที่แบบเล่น Alter แล้วแม่งแบบชุบช้าอะไรเงี้ย กว่าจะแบบ reset fight ได้หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็คือ หลังจากเนี้ยเราต้องทำให้แบบชัวร์แล้วชัวร์จริงๆ ถึงจะแบบ reset ได้ แถม ulti ก็แบบโดนไปนิดนึง แต่ว่าในความคิดผมนะ ถ้าเกิดมี class support อยู่ในทีมแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะทำให้การเลือกตัวเล่นของ Alter เนี่ย นั้นน่ะมีความหลากหลายมากขึ้น เพราะว่าเราก็สามารถเลือกที่จะเป็น Recon ก็ได้หรือจะเป็น Controller ก็ได้ มันก็น่าจะหลากหลายนะ ตัวที่สาม Ballistic ก็โดน nerf ตามๆไปเลยนะสำหรับแก๊งสามช่า Tactical Skill ชาร์จการใช้งาน skill ลดลงเหลือ หนึ่ง ชาร์จจากเดิม สอง ชาร์จ Ultimate Skill ทำให้เพื่อนร่วมทีมจะไม่ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วตอนที่ Ballistic กดใช้งาน ulti ก็สำหรับ Ballistic นะผมว่าแม่งน่าจะโดนหนักที่สุดแล้ว แบบหนักเลย เพราะจากปกติเนี่ยผมจะเล่น skill tag สองเท่าใช่ไหมแล้วมันจะเป็นตั้ง สี่ ชาร์จอะแล้วที่แม่งเหลือแค่ถ้าเกิดผมอัพ perk นั้นนะแม่งจะเหลือแค่ สอง ชาร์จเท่านั้น แล้วถ้าเกิดคนที่แม่งไม่อัพเนี่ยก็คือแม่งเหลือชาร์จเดียว แล้วคือแบบ cooldown แม่งโคตรนาน แล้วก็ในส่วนของ ulti เนี่ยก็คือตอนนี้วิ่งใส่ใครไม่ได้แล้ว เพราะแม่งวิ่งได้คนเดียว วิ่งแบบไล่ตรงไล่ตามทั้งทีมมาอย่างเงี้ยมันก็แบบยากแล้ว แต่โชคดีนะที่แบบยังเหลือ buff กระสุนไม่จำกัดให้อยู่ไม่งั้นนี่หงอยเลยไม่มีอะไรเล่นแล้ว ตัวที่ สี่ Revenant ก็ได้รับ buff กันสักหน่อยนะ ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Class Assault Tactical Skill ทำให้สามารถควักปืนขึ้นมาได้แบบเร็วขึ้น หลังจากที่ขาลงแตะพื้น แล้วก็ทำให้ความเร็วในการพุ่งแบบชาร์จไม่เต็มเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อย จากเดิม เจ็ดร้อย แล้วสุดท้ายความเร็วสูงสุดในการพุ่งแบบชาร์จเต็มเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย จากเดิมที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หลักๆก็คือที่ skill Tactical ได้รับ buff มาเนี่ยก็คือมันจะทำให้แบบกระโดดได้ไกลขึ้นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดสงสัยว่าไอ้ตรงตัวเลข แปดร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมันคืออะไรก็คือ มันเป็นเหมือนตัวเลขที่แบบเป็นค่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวละคร หรือก็คือค่า วี อี แอล ที่ต้องไปใส่โค้ดอะถึงมันจะแสดงค่านี้ออกมาที่มุมซ้ายจอนะ แล้วพอเหมือนค่านี้เป็นค่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม มันก็ทำให้แบบกระโดดได้ไกลขึ้น น่าจะเกี่ยวพวกโมเมนตงโมเมนตัมในเกมมาแหละ แล้วก็สำหรับตัวของ Revenant เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะได้ buff มาดีนะ กระโดดได้ไกล แล้วก็ได้กลายเป็น class Assault ด้วย แต่ว่าที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะก็คือแม่งทำให้แบบปืนควักไวขึ้นน่ะ แบบกระโดดไปแล้วแบบควักปืนขึ้นมาเลย ที่เนี่ยเวลากระโดดไปใส่ใครแล้วเนี่ย ก็คือแบบกระโดดสู้ได้แล้ว ไม่ใช่กระโดดหนีอย่างเดียว ตัวที่ ห้า Vantage ก็เหมือนได้รับ buff มานิดนึงนะ buff แล้ว buff อีก Ultimate Skill ระยะเวลาการคงอยู่ของตัวเลเซอร์เนี่ยจะลดลงเหลือ สิบ วินาทีจากเดิม สิบห้า วินาที Upgrade Skill สีม่วงเลเวลสามฝั่งขวา จะเพิ่มเลือดให้กับตัวของ Gun Shield เป็น เจ็ดสิบห้า หน่วยจากเดิม สี่สิบ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดนึงสำหรับตัวของ Vantage เนี่ยก็คือเลเซอร์หายไวขึ้นก็แบบดีขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ในส่วนของ Upgrade Skill เนี่ยต่อให้แบบเพิ่มเลือด Gun Shield มาแล้ว ผมว่าก็ไปเล่น perk ลด cooldown กระโดดเหมือนเดิม น่าจะดีกว่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะตัวของ Wattson ก็ได้รับ buff มานิดหน่อย ก็จะเป็นในส่วนของ Upgrade Skill สีฟ้าเลเวลสองฝั่งขวาทำให้ตอนยิงศัตรูน็อกได้เนี่ยจะได้รับชาร์จ ultimate เพิ่มขึ้นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สำหรับ Wattson เนี่ยสั้นๆไปเลยก็คือไปเล่น support เหมือนเดิมนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของ patch note ที่ได้แบบปรับมาแบบโคตรด่วน ที่แบบแม่งเพิ่งปรับมาตอนวันศุกร์ทำไมแม่งไม่ไปปรับวันพุธก็ไม่รู้แถม patch note ก็ไม่มีผมต้องไปติดตามดูตามเพจของมัน เวลามี patch มากลาง season เนี่ยแม่งไม่ชอบมี patch note มาให้อ่านไม่รู้เป็นไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าพวกเมตง meta อะไรก็น่าจะเปลี่ยนแหละเพราะว่าแก๊งสามช่าเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย teamfight มันก็ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมแล้วแน่นอน อย่าง Ballistic แม่งก็เหลือ skill tag แค่อันเดียว Ash ก็ ulti ได้ใกล้ขึ้น Alter ก็ reset ได้ยากขึ้น ผมก็หวังว่าจะเห็นตัวละครอื่นๆเข้ามาใน meta มากขึ้นนะ อย่างเช่นพวก Wraith Pathfinder อย่างเงี้ย แต่ที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็น Pathfinder แหละ ที่น่าจะเข้า meta แน่นอน เพราะเห็นในคงในแข่งก็จับกันเยอะอยู่ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับตอนนี้ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องตอนไหนก็ขอตัวลากันไปก่อน ก็ขอบคุณครับ